สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี คลิปนี้ก็มาตรวจการบ้านกันนะครับหลังจากดูผลสลากกินแบ่งออกไปนะครับวันนี้นะครับวันที่1สิงหาคมนะครับ ก็เป็นที่ทราบผลกันไปนะครับก็มาดู ภาพรวมที่สรุปไว้ให้นะครับเข้าหรือหลุดนะครับเข้าก็ว่าเข้าหลุดก็ว่าหลุดนะครับผมจะยึดตามที่ผมสรุปนะครับ ส่วนสูตรที่ลงก็มันก็มีหลายสูตรมันก็จะมีสูตรทั้งเข้าสูตรที่หลุดนะครับเพราะว่าตัวเลขมันก็แตกต่างกันนะครับ ถ้าจะวัดว่า เข้าหรือหลุดผมก็จะยึดเอาตามที่ผมสรุปนะครับเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะครับ อันนี้เป็นชุดตารางนะครับ งวดนี้ก็เข้ามาครบเลยนะครับทั้งเลขบนเลขล่างหรือว่า ครบรางวัลที่1เลยก็ว่าได้นะครับรางวัลที่1ก็อยู่ในนี้นะครับ407นะครับ407แล้วก็041นะครับแล้วก็2ตัวล่างก็46นะครับเข้ามาครบนะครับชุดตารางงวดนี้ ชุดนี้ก็ดวงใครดวงมันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับ ถ้าจับมันก็เยอะก็6ตัวถ้าจับคู่ทั้งหมดมันก็เยอะอยู่ก็ให้เลือกเอานะครับผมก็แค่ คัด ตัวเด่นนะครับจากภาพรวมของสูตรของผมที่มีอยู่นะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับแล้วก็ทั้งเลขบนเลขล่างนะครับไม่ได้แยกบนแยกล่างนะครับชุดตารางก็เลือกตัวเด่นๆมาที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับมาให้จับเองนะครับใครชอบตัวไหนก็ลองไปจับดูนะครับอันนี้คือชุดตารางนะครับ ส่วนใครจะ จับถูกจับตรงหรือไม่อันนี้ก็ขึ้นอยู่ ดวงใครดวงมันแล้วกันนะครับตัวผมเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ชุดตารางก็สถิติล่าสุดก็เข้ามา4งวดติดนะครับของงวดที่แล้วนี่ก็เรียกว่าครบรางวัลที่1เหมือนกันนะครับรางวัลที่1มีแค่3ตัวนะครับงวดที่แล้ว3 6 7 3 3 6นะครับก็อยู่ในนี้สถิติที่ผ่านมาก็เข้ามา4งวดติดนะครับเดี๋ยวท้ายๆนะครับชุดตารางถ้าใครรอก็ ประมาณวันที่10แล้วก็25ของทุกเดือนนะครับ ก็จะลงชุดตารางนะครับ ก็มีหลายท่านที่ตามชุดตารางนะครับโชคดีมีโชคไปกับชุดตารางก็มีนะครับ ก็ตามนี้นะครับชุดตารางเรามาดูที่สรุปให้นะครับในงวดนี้สรุปล่าง หลัก10ที่เลือกมา0146นะครับหลักหน่วย1578ผลรางวัลที่ออก46นะครับ2ตัวล่างก็ผลปรากฏว่า หลัก10นะครับเข้ามาหลักหน่วยหลุดนะครับเลข6ก็มาอยู่ ในหลัก10เหมือนกันนะครับก็ พลาดไปนะครับตัวเน้นให้ก็47นะครับ01 07 47 65นะครับ รางวัลที่ออกก็46นะครับคู่ 41 นี่ก็ไปออกข้างบนนะครับคู่นี้ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับก็ซื้อ ลอตเตอรี่ไว้ก็ไปออกข้างบนก็ไม่ได้นะครับคู่41นะครับอันนี้ชุดสรุปล่างนะครับ สูตรที่เข้านะครับเรามาดูสูตรที่เข้าไว้ เพื่อจะเอามาเป็นแนวทางต่อในงวดต่อไปนะครับหลัก10ที่ได้เลข4นะครับก็จะมีชุดแรกนะครับ ชุดนี้ก็เข้ามาที่ตัวชนนะครับชนกันอยู่3ตัว0 3 4นะครับ แล้วก็ ชุดนี้ เข้ามาสูตรเดียวนะครับตัวชนผิด แล้วก็ชุดนี้ชนกันที่เลข4กับเลข8นะครับเข้ามาที่ตัวชนนะครับ หลัก10นะครับอันนี้หลัก10ล่าง หลักหน่วยนะครับเลข6นะครับก็มี1สูตร ที่ได้เลข6นะครับ มีอยู่2สูตรนะครับที่ได้เลข6อันนี้คือ ชุดสรุปล่างนะครับที่ลงไปนะครับ สูตรที่เข้าเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อนะครับในงวดต่อไปสูตรที่ผิดเราก็พักไปนะครับ คิดหาสูตรใหม่เพิ่มเติมนะครับมาเป็นแนวทางนะครับ อันนี้คือชุดสรุปบนนะครับสรุปบน หลักร้อยที่เลือกมา0กับ1นะครับก็เข้ามาที่เลข0นะครับหลักร้อยบน ส่วนหลัก10หลัก10นะครับ ไม่ได้เลือกเลข4มานะครับเน้นไปที่เลขคู่ แต่ว่า ไม่มีเลข4นะครับก็หลุดนะครับแล้วก็ หลักหน่วยก็ไม่ได้ เลือกเลข1มานะครับก็หลุดเหมือนกันนะครับสูตรเลขบนนะครับงวดนี้ ที่สูตร เลขเด่นนะครับเลขเด่นล่าง เด่นล่างให้ไว้ที่0กับ6นะครับเข้ามาที่เลข6เด่นบน6กับ8นี้ก็หลุดเหมือนกันนะครับ สูตรที่เข้ามีบ้างหรือเปล่าเรามาดูสูตรที่เข้านะครับสูตรที่หลุดนะครับเลขบน หลักร้อยนะครับเลข0ก็เข้ามา3สูตร0กับ1นี้ได้3สูตรเท่ากันนะครับอันนี้2สูตรแรกลงเทียบชนนะครับเป็นสูตรเก่าก่อนงวดก่อนหน้านี้เข้ามานะครับงวดนี้หลุดนะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่เพิ่งลงงวดแรกนะครับเข้ามานะครับที่ตัวชนนะครับ หลัก10นะครับที่ได้เลข4ก็มีอยู่1สูตร2สูตรนะครับ มีอยู่2สูตรนะครับหลัก10บนนะครับที่ลงไว้ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ เลข1ก็จะมีอยู่1สูตร2สูตร3สูตร แล้วก็4สูตรนะครับหลักหน่วยสูตรที่เข้านะครับ เราก็ งวดต่อไปนะครับก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อนะครับสูตรไหนผิดเราก็พักไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ก็มาทบทวน มาพูดคุยกันนะครับหลังจาก ผลสลากกินแบ่งออกไปนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับที่มันไม่เป็นไปตามที่เราคิดเราหวังนะครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำกันนะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ที่เข้ามาเต็มๆก็ สูตรตารางชุดตารางนะครับพวกนี้ที่เข้ามานะครับที่สรุปให้ก็ถือว่าหลุดนะครับ ชุดเลขล่างก็ไปออกบนนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับงวดนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ที่มันไม่เป็นไปตามที่เราคิดเราหวังนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าก็ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับว่ากันใหม่ไปกันต่อกับงวดวันที่ 16 สิงหาคม งวดนี้ก็ต้องขออภัยนะครับขออภัยทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่นะครับกับสูตรที่เข้านะครับในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ